ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมต้นอะโวคาโดพิงเคอร์ตันนะครับ ออกดอกในเข่งนะครับ อันนี้ก็เข่งเบอร์ เบอร์หกนะครับ สีดำนะครับอันนี้ก็เลี้ยงไว้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ออกดอกในเข่งแล้วนะครับครับ ช่วงนี้เช้ายังเช้าอยู่ยังไม่บานนะครับ ดอกนะครับ ถ้าติดลูกก็จะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ช่วงนี้มีอยู่สาม สามต้นสามเข่งนะครับพิงเคอร์ตันนะครับนะครับนะ ผิวขรุขระลูกสีเขียวคล้ายแฮสแต่แต่เวลาสุกนะก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ไม่เป็นสีน้ำตาลเหมือนแฮสนะครับรสอร่อยเช่นกันนะครับ มันหนึบนะครับ โอเคนะครับ เบอร์โทรสวนก็ศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับยินดีให้คำแนะนำในการปลูก จนติดผลนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนต้นพันธุ์อะโวคาโดจากไร่ประณิตานะครับ สวนก็อยู่ที่สกลนครนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ